ก่อนมานี่ยังไม่มีโครงสร้างอะไรเลยนะโล่งๆนะ
ไม่มีมีแต่ที่เปล่าๆเลย
ที่เปล่าเขายังไม่เปิด
ร้านรถกันแดด
ผมนี่น่าจะเก่าแก่สุดแล้วนะ
ใช่พี่ผมงอกแล้วความเงาเนี่ยก็คือช่างอยู่ที่ร้านผมเนี่ยถ้ารถสีโทนเข้มสีดำเนี่ยทำเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องไปพบแพทย์นะ
แสบตา
ตาอักเสบ ก็คือลูกค้า
แต่นครศรีธรรมราชในกาฟิลนี่คือจะ top สุดนะครับพี่
กาฟิล
กาฟิลจะ top
กาฟิว กาฟิว
ถอยหลังก่อน
นี่ผมฟ้องคุณได้นะ
เฮ้ย 12 ปีเมื่อกี้12
คุณมา
ปี
ผมอีกอย่างนึงนะลูกค้าจะชอบบอกว่าปรึกษาแฟนมาปรึกษาผมนี่ปรึกษาช่างช่างรู้
ถ้าพูดถึงในเรื่องมาตรฐานก็จะเป็นออโต้สปาน่าจะมาตรฐานสูงสุดนะครับ
พีแคก็เกือบเท่ากันไม่ใช่พีแคก็เท่ากันเลยครับกับออโต้สปา
ไม่เท่าผมดีกว่า
เดี๋ยว อันนี้ว่าถ่ายร้านผมนะ
ระวังออกจากร้านเขาไม่ได้นะอาจารย์
ปิดประตูแล้วครับไม่ให้ออกจากร้านแล้วครับ
สวัสดีครับ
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 ไม่เจอกันนานนะ
ไม่เจอกันนานมาก
ไม่วันไม่เจออยู่มาพูดว่าไม่นาน
ได้เพราะว่าคือในรอบปี
อ๋อ
ผมอ้ำนะครับตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วก็ไม่ได้มาร้านบิวน่าจะประมาณสัก2 ปีได้แล้วนะ
2 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้วแต่บิวเชียงใหม่ไม่ได้มาเลย
ใช่ครับ
ผมพัฒนาไปไกลนะ
ก็
เมื่อก่อนมานี่ยังไม่มีโครงสร้างอะไรเลยนะโล่งๆนะ
ไม่มีมีแต่ที่เปล่าๆเลย
ที่เปล่าเขายังไม่เปิด
ร้านรถกันแดด
โอ้นั่นก็นานเกินเนาะ
ติดฟิล์มกันแดด
ให้คุณแนะนำตัวก่อนให้คุณแนะนำตัวก่อน
ผมเบิร์ดครับ มาจากรังสิตปทุมธานีครับพีแคร์ใกล้ที่ไหนไปพีแคร์
ที่สุด
นครศรีธรรมราชครับ168 Premium Car Detailing ครับผม
อ๋อแล้วก็คุณบิวเจ้าของร้านบิวนะครับ
บิวก็เป็น W Car Detailing ครับ
ครับ
บิวเปิดตรงนี้มากี่ปีแล้ว
บิวเปิด ตอนนี้เข้าปีที่5ปีที่6แล้วครับ
ปีที่5ที่6ถ้านับรุ่นเรานี่ถือว่าพัฒนาไปได้ไวมากเลยนะ
ครับ รวมกันผมก็พีแคร์ก็5-6 ปี5 ปีกว่า
โอ้โหผมนี่น่าจะเก่าแก่สุดแล้วนะ
ใช่พี่ผมงอกแล้วนะ
ผมนี่อยู่ในวงการก็14 ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็พี่แบงค์เปิดมา
ผมน้องใหม่สุดเลยครับเพิ่งเข้าปีที่2ครับผม
น้องใหม่เลยนี่ว่า ครับ
ปีที่2
อันนี้ก็จะมีบริการแบบครบๆเลยครับทั้งเคลือบเซรามิกฟิล์มใสกันรอยแล้วก็พ่นกันสนิมสูตรเข้มเสียงครับผม
ผมครับ แล้วก็พ่นกระสินซิก้า620
ใช่ครับใช่ครับของเรา
ครับก็ทีนี้เรามา ขยายความแต่ละอย่างหน่อยเคลือบเซรามิกก่อน
ครับ
เคลือบเซรามิกของเรามีทั้งหมด4 เกรด
4 เกรด
4 เกรด
มีหลังบ้านไหมมีหลังบ้านไหมไม่มีมีแค่4 เกรดไม่มีหลังบ้านนะ
ไม่มี โอ้ย
เคลือบเซรามิกเรามีอยู่4 เกรดนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวเซรามิกธรรมดานี่คือตัว 9H
ครับ
แล้วก็ตัวสีส้มนะ
สีส้ม
9 5H เซรามิกพลัส
ก็เซรามิกครับ
เซรามิกพลัส
แต่จริงๆตัวไฮไลท์ของเราที่เราเน้นเรื่องเทคโนโลยี จริงๆเทคโนโลยีที่เกิดจะเป็นเรื่องรองนะเราเน้นเรื่อง
ก็ ความเงา
ความงาม
ความเงางาม
แต่มาควบคู่กันแหละ
ครับ
ก็
ต้องทำทีนึงต้องได้สวยด้วยแล้วก็ได้ปกป้องรถด้วย
ใช่คือมันต้องมาทั้งความงามและเทคโนโลยีที่มาพร้อมกันจะบอกว่าเซรามิกมันกันริ้วรอยความงามได้แค่นี้ไม่ใช่เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วตัว super resin เรา self healing
ฟื้นฟูสภาพผิวได้เองแต่ถามว่าเก่งไหมมันก็ยังไม่เก่งเท่าฟิล์มหรอกด้วยความหนาด้วยอะไรของ
ใช่
หมายถึงว่าการฟื้นฟูนะการ self healing เนี่ยก็ยังไม่เก่งเท่า
อืม
ฟิล์มกันรอย
ครับ
ครับ
ตัวกราฟีนก็เอาเรื่องนะ
เอาเรื่องความเงาเนี่ยก็คือช่างอยู่ที่ร้านผมเนี่ยถ้ารถสีโทนเข้มสีดำเนี่ยทำเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องได้ไปพบแพทย์นะ
อืม
แสบตา
ตาอักเสบ ก็คือลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาเนี่ยต้องได้
ใส่แว่นนะ
รบกวนใส่แว่น
ต้องใส่แว่น
กันแสงกันแดดมาด้วยไม่งั้นนี่เรา
วันที่มารับรถใช่ไหมพี่
ลำบากเลย
ต้องทำงานไม่ได้มาตรฐานฝุ่นเยอะ
สมมติว่าไปรับรถ
นี่สมมติว่าลูกค้าเนี่ยอันนี้ต้องจิ้มตาไหม
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องใช่ไหม ต้องแบบนี้มาเลยสวัสดีครับสุดหล่อเลยแบบนี้เลย
ขายลอตเตอรี่
แล้วแต่
จริงถามว่าเรื่องเซรามิกอ่ะถ้าเราบางทีตัวเรซินมันก็อาจจะดูไกลเกินไปในเรื่องงบประมาณนะ
ครับ ครับ
จริงๆผมว่าตัวกราฟีนนี่ตอบโจทย์นะเป็นตัว oleophobic effect ด้วย
ตัวกลาง
แต่นครศรีธรรมราชนี่กาฟิลนี่คือจะ
ตรงกลาง
top สุดนะครับพี่
กราฟีนกราฟีน
กาฟิลจะ top
กาฟิวแพงกาฟิวแพงว่า
ครับ
แต่นครศรีธรรมราชนี่คือตัวกาฟิลไฮกอสนี่คือจะ top สุดเลย
กราฟีนไฮ
กาฟิล
ดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่าเนี่ย
ถามดีกว่าบิวเปิดมาเข้าปีที่5
ครับ
เริ่มแรกๆจนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นยังไงบ้างในกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาหาเรา
ตอนนี้นะครับหลักๆที่ร้านของบิวเลยซึ่งตัวขายดีของงานเคลือบก่อนนะเอางานเคลือบก่อนเลยก็น่าจะเป็นตัว
อืม
high gloss กับ super resin นี่แหละเพราะว่าหนึ่งเลยเหมือนที่คุยกันไปเมื่อกี้เลย
อืม ครับ
ก็ตั้งแต่งานเตรียมผิวเลยครับงานเตรียมผิวของเรานี้ผมว่าน่าจะแบบหาตัวจับได้ยากนะเพราะของเรามีการปรับ
อืม
ผิวส้ม
color finish เนาะปรับผิวส้มอย่างเงี้ยอันนั้นคือส่วนสำคัญเลยก่อนที่เราจะลงน้ำยาตัวนี้ไปแล้วได้ตัวน้ำยาที่มันมีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อืม ครับ
โอโยบิก
oleophobic effect self-healing ด้วย
โอ ใช่มี self-healing ด้วยก็ตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ของที่ร้านวิวค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว pause นะ กูว่ากูต้องฟ้องแล้ว เป็นอยู่มา5 ปีไม่รู้จักชื่อน้ำยา
<laughs> ไม่นะ หยอกหยอกหยอกพี่แบงค์
ไอ้โลโก้นี้มันยังไงกันวะเนี่ย
<laughs> และ แล้วก็ผลตอบรับที่ผ่านมาก็คือจะเป็นพวกงานฟิล์มครับงานฟิล์มค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับงานฟิล์มพวกฟิล์มใส่กันรอยพวกนี้ครับ
อืม ฟิล์มใสกันรอยมีฟิล์มสีด้วย
อ่า
มี
ใช่แล้วก็มีฟิล์มสีด้วยครับล่าสุด
เรามี เรา
แล้วลูกค้าที่เข้ามาหาบิวก็ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าแนะนำบอกต่อ
แนะนำบอกต่อครับส่วนมากจะลูกค้าเข้ามาทำครั้งหนึ่งไปบอกเพื่อนแล้วบอกต่อมาหรือบางคนที่ได้ติดตามทางแฟนเพจอย่างเงี้ยเห็นผลงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
อืม
Armor หรือหลายๆสาขาของ Armor แล้วก็ใกล้สมุทรปราการเขาก็เข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถอยหลังก่อน
นี่ผมฟ้องคุณได้นะเนี่ย
<laughs> เฮ้ย 12 ปีเมื่อกี้12
คุณมา
ปี
ผมฟ้องคุณได้นะ12 ปีไม่พูดถึงหลังการขาย
อ่ะต่อเอามา
หลังการขายเนี่ยสำคัญ
อ่าฮะ
ครับ
สำคัญยังไงพี่
อย่างแรกเลยรถจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับการเตรียมผิว
ถูกต้องครับ
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่รถสวยแล้วเนี่ย รถทำยังไงถึงจะสวยนานๆก็คือต้องมีการบริการหลังการขายที่มันครบ
ใช่
แน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนในเรื่องของการใช้งานเนี่ยพวกมลภาวะคราบน้ำรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันต้องพึ่งงานหลังการขาย
อืม
ครับ
นี่เป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ
หลังการขายทำไงนะฮะก็คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยทำให้ใหม่
เยอะเยอะเยอะพี่
ใช่ของเราทำให้ใหม่เพราะว่า
ใช้มายังไงก็ตามทำให้ใหม่ทั้งหมดอ่ะ
งานเราขายไปเยอะ เราก็พัฒนาพนักงานขึ้นเยอะตาม
ใช่ ครับ
เพื่อที่จะต้อง support ลูกค้ากลุ่มใหม่ ลูกค้ากลุ่มเก่าต้องดูแลกันยาวแบบไม่ทอดทิ้ง
ครับ ใช่
นะครับ
ก็คือเอางี้ในผมพวกเราในกลุ่ม Armor เนี่ย เราการันตีเลยถ้าซื้อแพ็กเกจ3
ว่า
ปี 5 ปีเนี่ยภายในระยะเวลาการรับประกันเนี่ยรถจะสวยใส ใสเหมือนเสียงนักสายันตอนหนุ่มอ่ะ
ร้องยังไงครับ
ไก่จ๋ามาเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยสายันแล้วกัน
<laughs>
ก็เคลือบเซรามิกนะครับ ก็สำคัญตั้งแต่เรื่องการเตรียมผิว เทคโนโลยีน้ำยา และก็บริการหลังการขายนะครับ ส่วนเรื่องราคา ตรงเนี้ยเราต้องมาพูดคุยกันก่อน เพราะแต่ละตัวราคามันก็แตกต่างกัน ให้มาดูครับว่าตัวไหนเหมาะกับการใช้งานของเรา บางทีเราใช้งานแบบไม่ได้สมบุกสมบัน ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวที่แพงที่สุด
เพราะว่าเรามีหลักการขายครอบคลุมอยู่นะอย่าลืม
ใช่ บางทีงบน้อย
ครับ
อยากได้แพงๆแต่การใช้งานเรา มันไม่สอดคล้องกันอ่ะ
มันก็เกินความจำเป็น
เออแล้วแต่ลูกค้าว่าใช้รถยังไง
หารือกัน ครับ
จอดตากแดดหรือเปล่ามีโรงจอดรถหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่
อีกอย่างนึงนะ ลูกค้าจะชอบบอกว่าปรึกษาแฟนมาปรึกษาผมนี่ปรึกษาช่างช่างรู้
ฟิล์มกรองแสงตอนนี้ในเครืออาร์เมอร์เราก็จริงๆทำการวิจัยและพัฒนามา
ครับ
สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เริ่มวางจำหน่ายแล้วนะครับ
ครับ
มีทั้งตัวเซรามิกและตัว sputtering
ครับ
ตัวเซรามิกก่อนก็เป็นเซรามิก 5 ชั้น
ครับ
ปกป้องความร้อนได้ดี ภาพเคลียร์ชัด แต่เซรามิกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ดูดอมความร้อนไว้อยู่ที่ตัวฟิล์มนะครับ แล้วก็มันไม่ทำให้มันร้อนถึงห้องโดยสาร
ครับ
แต่เวลาที่เราจอดรถตากแดดเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วเราขึ้นรถไปเนี่ยก็อาจจะร้อนนิดนึง เปิดแอร์ไล่ๆอากาศออกไปก็เย็นแล้วแต่ทีนี้ตัวไฮไลท์คือตัว
ครับ
sputtering ตัวนี้เป็นตัวที่ผสมโลหะไว้ทั้งหมด 9 ชั้นเลยผมเห็นมันหนาเท่านี้
ครับ โอ้ พี่เทถนนหรือเปล่านะเทถนนด้วยฟิล์มกรองแสง
<laughs> ไอ้ตัวนี้ไฮไลท์
ครับ
ก็คือผม test แล้วมันเย็นจริง คือด้วยความที่เป็นโลหะอย่างเมื่อกี้บอกว่าเซรามิกมันอมความร้อนดูดความร้อนไว้ แต่ตัวโลหะเนี่ยมันสะท้อนความร้อนออกเลย
ครับ
คือแดดมาปุ๊บกลับไปเลยเงี้ย
ไปไม่ต้องมาเล่นด้วย
ใช่
หนีไปเลย
ตัวนี้น่าสนใจ แล้วก็ราคาติดตั้งรอบคัน ไม่เกิน 20,000 เพราะว่า
ครับ
15,000 เนี่ยติดได้แล้วไซส์ SUV เนี่ย
ครับ
โอ้ถูกขนาดนั้นเลยพี่
ถูกกว่าท้องตลาดถูก
โอ้
เรามีของดีเราไม่จำเป็นต้องขายแพง ราคาเรา
ราคาก็สมเหตุสมผลแหละ
อยู่ได้ลูกค้าโอเคอะ happy แล้วอายุการใช้งานก็
เออ ครับ
7-8 ปีร้านออโต้สปาก็จะนำร่องไปก่อน
ครับ
แล้วพีแคร์ก็จะตามไปเหมือนกัน
ครับ ครับ
รถทดสอบเรามีจริงๆงานพวกนี้เรามีตัวอย่างให้ลูกค้าดู
ครับ
เราไม่มานั่งคุยลอยๆหรอกไอ้เราจะขายของอะไรเรามีตัวอย่างให้ดูหมด
มัน มีทดสอบมีที่ไปที่มา
ใช่ แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของพ่นกันสนิมต้องให้บิวดีกว่า
เมื่อสนิม ใช่
เรากับซิก้า
ซิก้าประเทศไทย
ซิก้าประเทศไทยนะครับ ก็ตอนนี้เรามีตัวเขาเรียกว่า Damping Spray
ครับ
เรียกบ้านๆเลยพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง
เก็บเสียงถ้า
ก็คือตามสโลแกนเลยทำเพียงหนึ่งได้ถึง
เออ สองอย่าง
2 อย่างเลย ก็ตอนนี้มีเราก็มีพ่นกันสูตรเก็บเสียงอยู่นะครับ
ครับ
เป็นตัว damp นะครับ ที่สมุทรปราการก็ค่อนข้างที่จะได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างที่ดีเลย เพราะว่า พอพ่นลงไปเนี่ยนะครับ นอกจากจะสามารถลดเสียงได้เนี่ย เราจะมีการพ่นกันสนิมให้ด้วยอีก 2 ชั้น
ไอตัว620ป่ะ
ตัว 620 เลยของซิก้าเลย
620 ครับ ซิก้า
นะครับ
ครับ
ส่วนราคาเนี่ยก็ไม่ได้แรงนะ
ผมขอเสริมอีกอย่างด้วยนะพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเนี่ยมีเฉพาะกลุ่มเราชาวอาร์เมอร์เท่านั้นนะพี่
อันนี้คือสำคัญนะใช่ครับ
ที่อื่นไม่มีนะ
ของแท้ต้อง
ของแท้ต้องเครืออาร์เมอร์เท่านั้นครับ
อาร์เมอร์ครับ
อาร์เมอร์ครับ
และ แต่ละที่เนี่ยมันจะมีอยู่
มีอย่าง
แต่ละจังหวัดเนี่ยมีอยู่ที่เดียวอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
จังหวัดละที่จังหวัดที่
ถ้าอย่างของนครก็จะมีอยู่แค่ที่เดียวคือหาพี่แบงค์
168 เลย
168 พรีเมียมครับผม
168
ใช่ครับหาพี่แบงค์ได้เลย
ถ้า ของหาอาจารย์อ้ำก็อยู่เชียงใหม่ก็จะมีอยู่ออโต้สปาที่เดียว
ใช่ครับ
เฮ้ยเชียงใหม่ผมไม่ใช้คำว่าเชียงใหม่มีที่เดียวผมใช้ภาคเหนือมีที่เดียว
โอ
เอาภาคเหนือ้
ถ้าภาคเหนือต้องไปออโต้สปาที่เดียว
ถ้า
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยถ้าใครอยู่สมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ยถ้าสะดวกก็ไปรังสิตได้เลยขี่รถแป๊บเดียวลงคลองสี่ลงมอเตอร์เวย์คลองสี่ก็ถึงเลย
อือฮึ ครับ
สไลด์ฟรี
ไม่ฟรี
ไอ้จริงๆฝ่ายไปนิดนึงพ่นสนิมเนี่ยอย่างที่ทุกคนบอกว่าอยู่ติดทะเล แล้วคนจะสนใจมากกว่าจริงๆเชียงใหม่อะ
อ่าฮะ
ลูกค้าไม่ได้ให้ความสำคัญนะพ่นสนิมแต่ยกรถให้ดูทีไรก็คือมีสนิมทุกคัน
เออมีหมดแหละ
สุดท้ายก็ต้องกลับมาทำ
พี่อ้ำ
คือไอ้สนิมเนี่ยพี่มันมีเกือบทุกคันตั้งแต่โรงงานมาแล้วครับ
กว่า
ตั้งแต่โรงงานประกอบเลยพี่
จะถึงมือลูกค้าเนี่ยไปจอดกลางแดดกลางฝนเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่
รถมันก็จอดอยู่ท่าเรือ
เออนั่นแหละ
จอดอยู่ท่าเรือนะครับจริงๆยกดูได้
ครับทำไม่ทำไม่ว่านะเอามาเช็คดูก่อนก็ได้มีช่วงหนึ่งผมให้เช็คฟรีเช็คสนิม
อ่า
วันหนึ่งเช็คกันบ้านเลย
ยกดูฟรีทุกสาขาด้วยครับ
ใช่ยกดูฟรีก็
ไม่ได้ทำอะไรเลยวันหนึ่งยกแต่รถ
ยกแต่รถ
แม่งยกไปเดือนนั้นยกไป30คันซ่อมพอยต์ไปอีก 2,000
ลูกค้าไม่ได้ยกสนิมก็ไม่ได้พ่น
หาไม่ได้เลย
ขาดทุนนี่หว่าแบบนี้ โอ้โหดีใจ ทีนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของ ลักษณะการใช้งาน
อืม
ลักษณะการใช้งานกับว่าจะเลือกอะไรดีจะเลือกเคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มใสกันรอยดี
ลักษณะการใช้งานเลือกอะไรดี
ใช่
จริงๆถ้าเรามีงบอยู่ในใจสักนิดนึงนะเรา บอกตรงเนี้ยให้ลูกค้าบอกให้เราฟัง
บอก
เราจะ manage ได้เลย
เราจะแนะนำได้ง่ายขึ้นนะพี่
ว่า จะขายอะไรให้ดีกว่าจะได้แนะนำถูก
เออ ใช่แต่การขายเราไม่ใช่แบบจริงๆก็ไม่ได้ขายแบบตามงบหรอกก็อิงกับลักษณะการใช้งาน
ว่าอะไรที่
ครับด้วย
ด้วย
ว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าสูงสุดนะครับนะตามงบประมาณที่เรา
ใช่ครับ
ครับ
ตั้งโจทย์มา
ก็ประโยชน์ลูกค้านะครับเรามีหน้าที่ที่ทำให้และดูแลเราขายบริการ
ครับ
เราขายบริการนะครับเราก็ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเราเป็นผู้ชี้แนะ
อ่า ใช่อย่าลืมเงินอยู่ในมือลูกค้าเราไม่สามารถไปบังคับลูกค้ามาทำได้
ถ้าไปเอามาแล้วเป็น
ก็เป็นของเราแล้วกันแต่เราจะแนะนำสิ่งที่ดีและเหมาะสมที่สุดให้ลูกค้า
ครับ
ครับลูกค้าตัดสินใจ ได้เลย
ได้เลย
ครับ
โอเค